สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ บางเรื่องที่เข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นบททดสอบเพื่อตัวเราเองจะรู้จักใจของเราดีขึ้นนะครับ ขอให้เราจะเอาชนะตัวเองโดยการพึ่งพาพระคุณและกำลังจากพระเจ้าเพื่อเราจะสอบผ่านครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อสอง จงระลึกถึงทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงนำท่านในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี เพื่อจะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ สิ่งที่จะช่วยให้เราสอบผ่าน คือการคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำ ทรงนำเรามาตลอดชีวิตนะครับ พระเจ้าส่งเหตุการณ์บางอย่างมา เพราะพระองค์ต้องการให้เรามีคุณลักษณะที่เหมือนพระองค์ เพื่อจะทดสอบดูใจของเราว่าเราจะทำตามคำสั่งของพระองค์หรือไม่ พี่น้องครับ คนอิสราเอลถูกทำให้ถ่อมลง โดยทำให้หิว และพระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยมานา พี่น้องครับ อีกเป้าหมายหนึ่งสำหรับการทดสอบนี้ คือเพื่อจะสอนว่า มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องมีชีวิตอยู่โดยทุกถ้อยคำจากพระเจ้า และในเรื่องนี้เป็นความอัศจรรย์มากนะครับ ในตลอด สี่สิบ ปีนั้น เสื้อผ้าของพวกเขาไม่ขาด เท้าของพวกเขาก็ไม่ได้บวม พี่น้องครับ และสำหรับเราล่ะครับ เหตุการณ์อะไรที่พระเจ้าส่งมาทดสอบเรา และอะไรคือความช่วยเหลือและการปกป้องที่พระเจ้าส่งมาให้เราอย่างอัศจรรย์ พี่น้องครับ ถ้าเราลืมไปแล้ว ลองใช้เวลาคิดถึงสิ่งนั้น เพื่อเราเองจะสอบผ่านนะครับ ขอให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราที่สุด เหมือนพ่อแม่ที่รักลูก เพราะพระองค์รักและต้องการให้เราเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่สร้างเราขึ้นมา จึงมีการทดสอบและมีการสอนเราด้วยการตีนะครับ แต่การตีนั้นไม่ได้ตีเพื่อเอาให้ตาย แต่เป็นการตีเพื่อสอนเหมือนที่พ่อแม่ตี เพราะรักและเพื่อสั่งสอนลูกนะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่แปดข้อหก เพราะฉะนั้นท่านจงรักษาพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยดำเนินตามทางของพระองค์และยำเกรงพระองค์ พี่น้องครับ ขอเราจะสอบผ่านด้วยการเชื่อฟังทำตามคำสั่งของพระเจ้า พระเจ้าย้ำผ่านโมเสสว่า จงดำเนินตามทางของพระเจ้าด้วยความยำเกรง เพราะว่าพระเจ้ากำลังนำเราเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งฝ่ายวิญญาณและร่างกาย พี่น้องครับ เราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลย หากเราผ่านการทดสอบด้วยความยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นผู้นำเราออกมาจากความบาป ออกมาจากความตาย และพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา แต่ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพวกเรา ที่จะยืนอยู่ในพระคุณของพระองค์ด้วยการเชื่อฟังทำตาม และรักษาทุกบัญญัติทุกถ้อยคำ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงการทดสอบมา เพื่อเราจะรู้จักใจเราเองดีมากขึ้น ขอพระเจ้าเมตตาเราด้วยในเวลาที่เราถูกทดสอบ ขอพระวิญญาณของพระองค์นำให้เราระลึกถึงพระคุณของพระองค์ที่ผ่านมาอย่างอัศจรรย์ในชีวิตของเรา และขอพระเจ้าเมตตานำเรา ที่จะมีหัวใจที่เชื่อฟัง และมีกำลังที่ทำตามพระทัยของพระองค์ ทำตามความต้องการของพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์รักเราที่สุด ขอพระเจ้าเมตตาที่จะสัมผัสความรักของพระองค์นั้น และเราจะตอบสนองต่อความรักของพระองค์ด้วยการยำเกรง เชื่อฟังทำตามพระองค์ทุกประการ ขอพระเจ้าเมตตาเรา ที่จะเดินอยู่ในทางของพระองค์ด้วยความยำเกรงและความไว้วางใจในพระองค์ ว่าพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา พระองค์จะขอความเมตตาของพระองค์กับเราด้วย อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ